สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้ครับรายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากครับ เพราะแรงบันดาลใจในวันนี้มาจากสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวชีวิตของสุภาพสตรีที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราวันนี้ ถือได้ว่าเข้มข้นและน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวกันนะครับ วันนี้เธอถือได้ว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนครับ คุณภาวิณี เพ็งสาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ
ค่ะ
คุณภาวิณีมีชื่อเล่นนะครับที่
ชื่อนาง
ชื่อคุณนางนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยเรียกชื่อเล่นกันมาคุ้นเคยกันนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ย บางท่านอาจจะรู้จักคุณนางอยู่แล้ว
ค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยผมถือโอกาสทำหน้าที่เป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ถามคำถามที่เรียกว่าเจาะลึกในทุก ๆ เรื่องราวชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เราคุยกันถึงอดีตกันสักนิดดีกว่า
ได้ค่ะ
คุณนางพื้นเพจริง ๆ แล้วเป็นคนจังหวัดอะไร แล้วก็ครอบครัวตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วนางเป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มีลูกทั้งหมด9คน
ครับ
ตัวนางเองเป็นผู้โชคดีก็คือลูกคนที่9
ครับอ๋อคนสุดท้อง
นะ คนสุดท้องเลยค่ะ
ครับ
คนสุดท้องนี้ก็เป็น คนอยู่เพชรบูรณ์นี่ก็คือว่า เขาเรียกว่าอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ก็รับจ้างทั่วไปนะคะ
ครับ
หาเช้ากินค่ำในฐานะที่ลูกเยอะพาลูกอยู่ในเขาตัวดิฉันเองตัวนางเองเนี่ย
ครับ อยู่ในเขา
ค่ะพาขึ้นไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่อายุ2 ขวบ
ครับ
ตัวนางเองไปอยู่ในป่าตั้ง2 ขวบตอนนี้ก็ถ้าจะได้ก็ตัวเองก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือ
อืม
ไม่ได้เรียนหนังสือเลยสักปอค่ะอาจารย์
แล้วพี่น้อง9คนเนี่ยโทษนะฮะคือเราคนสุดท้องเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนด้วย
ค่ะ
และอีก8คนนะฮะ
อีก8คนก็ได้เรียนก็3คนป.3 มั่งป.2 บ้างแต่ก็ต้องออกเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ย้ายขึ้นไปอยู่บนเขาเลย
อา ครับครับ
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ไปอยู่บนเขาเนี่ยก็คือ ทำเลี้ยงดูเรายังไง
ก็ ทำไร่ปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกผักขาย
ทำไร่ปลูกข้าวโพด ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะลงมาซื้ออาหารแห้งซื้อข้าวซื้ออาหารแห้งก็จะต้องหาผลผลิตเนี่ยหาบนะคะหาบด้วยบ่านะคะอาจารย์
ครับครับ
ลงมาในหมู่บ้านมาขายมาแลกเป็นสตางค์แล้วก็ซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ใช้บ่าหาบกลับขึ้นไปเลี้ยงดูลูก
อืม จากบนเขาลงมาสู่ที่ซื้อข้าวซื้อของเนี่ยกี่กิโลจำได้ไหม
อู้ถ้าวัดเป็นกิโลไม่มันพูดไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์ประมาณ40เกือบ50โลได้
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณน่ะเดินนี่ไปอย่างเดียวหรือไปกลับ
ก็คือไปทั้งไปทั้งกลับอะค่ะประมาณ
ประมาณ 40-50โล
50โลข้ามเขา 3ลูกอะค่ะต้องข้าม
เวลาจะเดิน ข้ามเขา3ลูก
ค่ะ
เราก็คืออยู่บนเขาที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
นะทำไร่ข้าวโพด
ใช่ค่ะใช่
ถึงเวลาปั๊บก็แบกผลผลิตลงมา
ค่ะ
ขายแลกเปลี่ยนเป็นข้าวสารอาหารการกินแล้วก็แบกกลับขึ้นไป
ถูกต้องค่ะ
ไอ้การแบกลงมาเนี่ยจำได้ไหมว่าตอนนั้นกี่ขวบ
นางอะช่วยคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่คือสะพายย่ามไหวนะคะอาจารย์เคยเห็นย่ามคนบ้านนอก
อ่าครับ ครับ
เริ่มสะพายไหวก็เราก็เริ่มแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะต้องเดินมาเป็นเพื่อนเวลาแม่เอาผักมาขายเพราะว่าสองฝั่งทางมันจะมีแต่ป่าเขาทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์เราก็ต้องมาเป็นเพื่อน
ครับ ครับ
พอเริ่มเอาไหวก็เริ่มเพิ่มน้ำหนักค่ะจาก5โลไหวอะไร
นี่ตอนนั้นก็ยังเด็กมาก
เด็กค่ะเด็กก็ คือเริ่มเก่งเริ่มเดินเก่งเริ่มอะไรก็ประมาณ7-8ขวบนี่ก็เริ่มช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ
ครับแต่ชีวิตในตอนนั้นเนี่ยคุณนางบอกว่าในที่สุดแล้วด้วยการที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่พร้อม
เริ่มช่วย ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้เรียนเลยสักปอเดียว
ใช่ค่ะ
นะถ้าจะว่าไปถามว่าจบปอไหนต้องเรียกว่าไม่จบสักปอ
ถูกต้องค่ะ
นะแต่ชีวิตของเราตอนนั้นก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินเราก็ช่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ย ชีวิตในวัยเด็กเรารู้สึกว่ามันขาดหายไปไหมฮะคือเด็กหลายๆคนนะก็วิ่งเล่นนะเรียกว่าบันเทิงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขแต่เราเนี่ยเรารู้สึกมองคุณพ่อคุณแม่แล้วเราอยากจะช่วย ไปไหนมาไหนกับเขาเรารู้สึกชีวิตตอนช่วงนั้นไอ้ความสนุกสนานในวัยเด็กมันหายไปไหม
รู้สึกนิดๆค่ะอาจารย์
รู้สึกนิดๆแต่เป็นไปได้ว่าเราไม่ค่อยได้ไปเจอคนมากเราก็เลยไม่ได้รู้สึกมาก
เพราะว่า ถูกถูกถูกต้องค่ะเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนป่าในเขาค่อนข้างมากแต่ตอนนี้เวลาเราหาผักลงมาขายกับคุณพ่อคุณแม่ในหมู่บ้านเราก็จะเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราเนี่ยเดินหาผักตามหลังคุณพ่อคุณแม่ตามหลังคุณแม่เพราะว่าพ่อเนี่ยจะต้องลงมาด้วยกันไม่ได้เพราะจะต้องอยู่เฝ้าของที่อยู่ในไร่
ครับ
ไม่งั้นก็จะโดนขโมย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่คนหนึ่งแล้วก็มาสองคนกับคุณแม่
ครับ
เราเดินมาในหมู่บ้านเราก็จะเห็นเพื่อนที่รุ่นเดียวกันแต่งตัวสวยๆใส่กระโปรงไปโรงเรียน
อืม
ขอตังค์คุณพ่อคุณแม่สวัสดีกันไปโรงเรียนทุกวันเย็นเขาก็เลิกเรียนกลับมาได้นั่งดูทีวี ตามการบ้าน เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกนิดๆค่ะ เรายังเดิน
อืม
หาผักตามหลังคุณแม่แล้วก็บางบ้านเขาไม่ได้มีตังค์ซื้อเขาก็แลกเป็นพริกเป็นข้าวอะไรเงี้ยหาผักแลกข้าวเขากินเราก็รู้สึก น้อยใจนิดๆว่าทำไม ชีวิตเราไม่
เชื่ออ่า
เหมือนเขานะทำไมไม่มีโอกาสเหมือนเขาอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
นี่เราก็รู้สึกนิดนึงเราก็ไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่า คนเราเนี่ยเราเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเขาแต่เราขาดอย่างเดียวคือการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราก็ให้กำลังใจตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่านิดนึงมีไหมมีแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต่างจากเขาก็คือโอกาสที่เราได้ไปเรียนนะฮะแต่เมื่อเราตั้งสติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราให้กำลังใจตัวเองแล้วแต่เรายังเด็กมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าไอ้ความที่เรายังเด็กมากเนี่ยเราต้องต่อสู้กับความคิดหลายอย่าง
ใช่ค่ะถูกค่ะ
นะเด็กทุกคนก็มีความฝัน
ใช่ค่ะถูก
นะ ถ้าเราจังหวะนั้นเนี่ยระหว่างด้านมืดกับด้านสว่างเนี่ยเราเลือกได้แล้วว่าเราจะมีชีวิตแบบไหน
ใช่ค่ะใช่
คือคนเราเนี่ยเลือกเป็นคนดีได้ต้นทุนต่างกันไม่เป็นไรแต่ดีกับชั่วไม่เกี่ยวกับว่ารวยหรือจน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกไหม ทีนี้คุณนางมีความฝันไหมตอนเด็กๆว่าโตขึ้นชีวิตเราจะต้องดีขึ้นนะเราอยากจะเปลี่ยนอาชีพเราอยากจะสร้างคุณภาพชีวิตใหม่หรืออยากจะทำอาชีพอะไรในฝันถ้าไม่เกี่ยวกับว่า เกิดมาด้วยสภาพแบบนี้ตอนเด็กๆฝันอยากทำอาชีพอะไร
อยากเป็นคุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูนะ
ค่ะ อีกอาชีพหนึ่งก็อยากเป็นนักร้องค่ะเพราะว่าชอบคุณพุ่มพวงดวงจันทร์มาก
อยากเป็นนักร้อง แต่คุณนางเสียงใสนะน่าจะร้องเพลงเพราะ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขาไงคะอาจารย์ก็จะมีซาทิสเตอร์หรือวิทยุใช่ไหมคะเครื่องเนื้อ
ครับ ทรานซิสเตอร์ใช่ครับ
แล้วก็จะเปิดพอเราจากเสร็จจากภารกิจช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำไร่ทำสวน
ครับ
วันนี้ไม่ได้ลงในหมู่บ้าน
ครับ
ประมาณ5 โมงเย็นอาบน้ำทำข้าวทำกับข้าวเสร็จปุ๊บเราไม่มีทีวีดู ก็จะมาเปิดวิทยุแล้วก็ร้องเพลงทุกวัน เต้นทุกวันเพราะเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นคุณครูคงไม่มีโอกาสในชาตินี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
นักร้องน่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มาฝึกร้องเพลงทุกวัน
<laughs> ครับ
ค่ะนางอ่ะร้องเพลงคุณพุ่มพวงได้ทุกเพลง
นั่นก็คือสิ่งที่เราฝันไว้ตั้งแต่เด็กและเราร้องเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ได้ทั้งที่เราเองก็โทษนะฮะ
ใช่ค่ะ
บางอย่างคล้ายคุณพุ่มพวงนะเพราะคุณพุ่มพวงเขาร้องเพลงโดยที่เขาอ่านหนังสือไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาอ่านหนังสือไม่ได้อะแต่เขาร้องได้จากการจำ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณนางก็ร้องเพลงของคุณพุ่มพวงได้จากการฟังเพลงเขา
ถูกค่ะ
แล้วก็ร้องตามเขาเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมันก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนะในวัยเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ชีวิตก็ดำเนินต่อไป
ค่ะ
นะฝึกร้องเพลงทุกวัน
ใช่ค่ะ
และเคยคิดไหมว่าจะไปเป็นนักร้องเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
ไม่รู้หรอกค่ะอาจารย์
แค่ฝันไว้
แค่ฝันค่ะแค่ฝันว่าถ้ามีโอกาส
ครับ อืม
เราจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เราเป็นคนดีแล้วมีสตังค์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราอยากเป็นคุณครูเราคงไม่มีโอกาสละในชาตินี้แต่เราเป็นนักร้องน่าจะได้นะเราต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ <laughs> แต่นั้นก็ได้แต่แค่คิด
ใช่ค่ะใช่
นะทีนี้เราช่วยคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กนะแบกของลงมาชีวิตประจำวันเป็นแบบนี้อยู่กับท่านเดินเป็นเพื่อนท่านมาโดยตลอด
ค่ะค่ะ
จนกระทั่งเราก็โตขึ้นเป็นสาวแล้ว
ใช่ค่ะ
นะจุดเปลี่ยนในชีวิตเนี่ยมันก็ค่อยๆค่อยค่อยๆเข้ามาหาตัวเองคำว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตคือ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วย
ถูกต้องค่ะอาจารย์
นะคือยังไงครับ
อ่า ตรงที่จุดที่อยู่เนี่ยมันเป็นเขตป่าสงวนค่ะอาจารย์
ครับ
กรมป่าไม้ไล่ที่เพราะว่าอย่างน้อยๆเราอยู่ในเขาเราก็จะต้องล่าสัตว์ป่า
อ๋อ อ่า
มาเป็นอาหาร
ครับ
นะคะอย่างเช่นหมูป่าอะไรป่าสัตว์ป่าทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องล่าสัตว์ป่ามาเป็นอาหาร
เพราะบนนั้นไม่ใช่ที่เรา
ถูก
เราไปอยู่บนเขาล่าสัตว์ป่าแล้วใครโทษนะฮะผมถามด้วยความตื่นเต้นว่าแล้วใครเป็นคนไปล่า
ใช่ คุณพ่อค่ะ
โอ้
หนูเองก็ยิงปืนเป็น
แล้ว อ๋อแล้วบนนั้นมันก็จะมีหมูป่าเนี่ยตกลงมีแน่นอนบนเขา
ทุก มีเยอะค่ะเยอะมากค่ะอาจารย์
ฮะ
หมูป่าเก้งกวางชะนีเก้งเนี่ยเยอะหมูป่าเยอะค่ะ
มันก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ดำรงชีพแต่นี้กรมป่าไม้แน่นอนมันผิดกฎหมายเขาก็ต้องมาไล่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่
พอเขาไล่ที่ทำไงอะเราลงจากเขา
หนูก็ มีความรู้สึกว่าโอ้โหตายละทำไงดีเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเขาโตกันเขาก็แยกย้ายไปกันหมด
อยู่กันบนเขานี่หมดเลยป่ะ
พอ
พ่อแม่กันและแปะเก้าเก้าพี่น้องนี่อยู่
ก็คืออยู่กันก็เริ่มทยอยออกครอบครัวค่ะอาจารย์พอโตขึ้นใช่
ครับครับแต่ลูกคนเล็กนี่ท่าทางจะต้องอยู่นาน
ถูก
ครับ
ตัวนางเองเป็นคนเล็กก็ต้องอยู่นานกับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆโตแล้วมีครอบครัวก็ออกไปทีละคนทีละคนทีละคนสุดท้ายเหลือ5คน
ครับ ครับ
เหลือ5คนพอ หลังๆใกล้ที่จะได้ลงจากเขาก็เหลือ3คน
อ่ะ
อะไร
เพราะทุกคนก็ทำงานบ้างแต่งงานมีครอบครัวบ้าง
ใช่ใช่ค่ะถูก
แต่กรมป่าไม้บอกไม่ได้คุณมันผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องย้าย
ใช่
ครอบครัว จากเขาลงมา ข้างล่าง
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแล้วความเป็นอยู่หลังจากที่ลงมาจากเขาแล้วเขาจะไปอยู่กันที่ไหนช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ
เออนางไปทำงานอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมเก็บขยะเยอะแยะเลยไม่อายเขาเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เลยเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟังค่ะอาจารย์เขาบอกว่าเออเนี่ยเธอลองสมัครดูนะที่แน่ๆเนี่ยเธอขี่รถไปทำงานทุกวันเนี่ยถ้าเธอซื้อกินซื้อใช้ครบ1,500เนี่ยวันหนึ่งวันใดโดนรถเหยียบตายเธอได้ประกัน120,000
อืม ครับ